นิทานอีสปเรื่องแกะกับหมู วันหนึ่ง คนเลี้ยงแกะเจอหมูตัวหนึ่ง อยู่ในท้องทุ่ง ซึ่งแกะของเขากำลังเล็มหญ้าอยู่ เขาจึงวิ่งแจ้นเข้าไปจับตัวเจ้าหมูตอนตัวนั้นอย่างรวดเร็ว เจ้าหมูหวีดร้องเสียงหลงทันทีที่คนเลี้ยงแกะแตะมือบนตัวมัน ใครได้ยินเสียงดังขนาดนั้นก็คงคิดว่าเจ้าหมูจะต้องเจ็บปวดทรมานมาก แต่ขณะที่มันกำลังหวีดร้องและดิ้นรนเพื่อหนีให้พ้น คนเลี้ยงแกะก็หนีบมันไว้ โดยที่ คนเลี้ยงแกะก็หนีบไว้ใต้แขนพลางหมู คนเลี้ยงแกะก็หนีบมันไว้ใต้แขนพลางมุ้งไม่ยังไปยังร้านขายเนื้อในตลาด พวกแกะในทุ่งเลี้ยงสัตว์ต่างประหลาดใจและขำพฤติกรรมของเจ้าหมูมาก จึงพากัน จึงพากันตามคนเลี้ยงแกะและเหยื่อของเขาไปจนถึงประตูรั้ว อะไรทำให้เจ้าร้องครวญครางขนาดนั้น แกะตัวหนึ่งถาม คนเลี้ยงแกะ จับและอุ้มพวกเราอาจจะบ่อย พวกเราคงรู้อับอายของหน้า <coughs> อะไรทำให้เจ้าครวญครางขนาดนั้น แกะตัวหนึ่งถาม คนเลี้ยงแกะจับและอุ้มพวกเราออกจะบ่อย พวกเราคงรู้สึกอับอายขายหน้าเหลือเกิน หากร้องเอาไว้จะเป็นจะตายอย่างที่เจ้าทำนี่นะ อะไรต่ออะไรมันคงดีหรอก หมูตอบขณะที่ยังคงกรีดร้องและตะกุยตะกาย เขาจับพวกเจ้าก็เพียงเพราะว่าต้องการขนพวกเจ้าเท่านั้น แต่เขาต้องการเนื้อของข้า อูด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเป็นเรื่องง่ายที่จะแสดงความกล้ายามที่ไม่มีอันตราย